วันที่ 27 มีนาคม 2566 ที่ทำเนียบรัฐบาล นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข และหัวหน้าพรรคภูมิใจไทย ให้สัมภาษณ์ถึงแผนการรับมือและการแก้ไขปัญหาฝุ่นละออง PM 2.5 ที่ประชาชนวิจารณ์รัฐบาลไม่แก้ไขปัญหาที่เป็นรูปธรรมว่ากระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมเรื่องการรักษาพยาบาลและดูแลประชาชนอย่างเต็มที่ รวมทั้งการสั่งเวชภัณฑ์ต่างๆที่เกี่ยวข้องเพื่อดูแลรักษาโรคระบบทางเดินหายใจ กระทรวงสาธารณสุขได้เตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว เมื่อถามว่าพื้นที่จังหวัดเชียงรายถือว่าน่ากลัวและน่าเป็นห่วงมากที่สุดหรือไม่ นายอนุทินกล่าวว่าปัจจุบันเกือบทั้งประเทศน่าเป็นห่วง ซึ่งการรักษาพยาบาลและดูแลประชาชนนั้นกระทรวงได้เตรียมความพร้อมไว้เรียบร้อยแล้ว และปลัดกระทรวงได้ยืนยันมาตลอด นายอนุทินกล่าวต่อว่าวันนี้งานที่เป็นภารกิจหลักผมได้แจ้งให้ปลัดกระทรวงสาธารณสุขดำเนินการได้อย่างเต็มที่ เพราะเราเป็นรัฐบาลรักษาการก็ต้องคอยให้การสนับสนุนการทำงานของข้าราชการประจำพร้อมหลีกเลี่ยงการสั่งการหลีกเลี่ยงการมอบนโยบาย แต่ถ้าเป็นเรื่องที่มีความจำเป็นต่อประชาชนเราก็พร้อมจะลงไปคลุกกับฝ่ายข้าราชการประจำและทำงานอย่างเต็มที่ นอกจากนี้นายอนุทินตอบคำถามเรื่องพรรคภูมิใจไทยมีนโยบายดูแลแก้ไขปัญหา PM 2.5 อย่างไรว่าพรรคได้สั่งการและดำเนินการไปแล้วไม่ว่าจะเป็นเรื่องรถไฟรถเมล์และรถไฟฟ้า EV 1,200 กว่าคันซึ่งช่วยลดการปล่อยมลพิษไปได้ในระดับหนึ่งและมีกำหนดเร่งโครงการให้ออกมาให้บริการขนส่งมวลชนในกรุงเทพมหานครทั้งหมดประมาณ 4,800 คันภายในเวลา 1 ปีครึ่งซึ่งนำมาใช้ทดแทนรถเมล์ที่ยังใช้น้ำมันอยู่ปัจจุบันมีรถดังกล่าววิ่งอยู่ประมาณ 1,200 คันซึ่งต้องเร่งออกมาให้มากกว่านี้โดยเร็วและเรื่องเหล่านี้เราได้ทำไปแล้วโดยไม่ต้องรอรัฐบาลใหม่